เตียวหุยดับไฟโทสะเตียวหุยแม่ทัพผู้กล้าแห่งเจ้าก๊กก๊กมักพลั้งพลาดด้วยอารมณ์โกรธ เล่าปี่จึงเตือนสติด้วยคมธรรมโทสะคือไฟเผาผลาญใจตนนิทานสอนใจจากตำนานสามก๊ก กำเนิดพยัคฆ์ นานมาแล้วในแผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่มีชายผู้หนึ่งนามว่าเตียวหุยผู้มีรูปร่างสูงใหญ่กำยำผิวสีดำขลับดวงตาคมกริบดูดวงตาเหี่ยวและหนวดเครายาวดักเป็นสง่าเตียวหุยมีพละกำลังมหาศาลหาผู้ใดเทียบเทียมได้แต่กลับมีนิสัยใจร้อนวู่วามโกรธง่ายหายเร็วดังไฟที่ลุกโชนเพียงครู่เดียวก็มอดไหม้ เตียวหุยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายด้วยการทำไร่ไถนาแต่ด้วยความที่เขามีกำลังวังชามากเกินคนธรรมดา ทำให้การทำงานแต่ละครั้งเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพแต่ถึงกระนั้น เตียวหุยก็มักจะก่อเรื่องเดือดร้อนอยู่เสมอด้วยความใจร้อนของเขาเองวันหนึ่งขณะที่เตียวหุยกำลังเดินทางกลับบ้านเขาได้พบกับกลุ่มโจรป่ากำลังปล้นสะดมชาวบ้านอย่างโหดเหี้ยมเตียวหุยเห็นดังนั้นก็เกิดโทสะลืมตัวตรงเข้าไปตะลุมบอนกับพวกโจรทันทีด้วยพละกำลังอันมหาศาลของเขา เตียวหุยสามารถจัดการพวกโจรได้อย่างง่ายดายราวกับพายุที่โหมกระหน่ำใส่ต้นไม้เล็กๆพวกโจรต่างพากันวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศละทางทิ้งทรัพย์สินที่ปล้นมาไว้เบื้องหลัง ชาวบ้านต่างพากันดีใจและขอบคุณเตียวหุยเป็นการใหญ่ แต่เตียวหุยกลับรู้สึกไม่พอใจที่ตนเองขาดสติและใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา เขาตระหนักว่าการใช้กำลังเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปเขาจึงตั้งใจว่าจะควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ได้มากกว่านี้ ต่อมาไม่นานขณะที่เล่าปี่เกาซุนจ้านและกวนอูกำลังเดินทางผ่านมายังหมู่บ้านแห่งนั้น พวกเขาได้ยินเรื่องราวปราบโจรของเตียวหุยและรู้สึกสนใจในตัวชายผู้นี้เป็นอย่างมาก เล่าปี่ซึ่งมีใจเมตตาและมองการไกลต้องการที่จะพบกับเตียวหุยเพื่อชักชวนให้มาร่วมอุดมการณ์กอบกู้แผ่นดินเมื่อเล่าปี่เกาซุนจ้านและกวนอูได้พบกับเตียวหุยพวกเขาต่างรู้สึกประทับใจในรูปร่างหน้าตาและบุคลิกภาพของเตียวหุย เล่าปี่ได้กล่าวชื่นชมความกล้าหาญของเตียวหุยและชักชวนให้เตียวหุยเข้าร่วมกองทัพของตน เตียวหุยฟังดังนั้นก็รู้สึกสนใจแต่ก็ยังคงลังเลใจอยู่บ้างเนื่องจากเขายังไม่แน่ใจในความสามารถของเล่าปี่กวนอูเห็นดังนั้นจึงยื่นมือเข้ามาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมเตียวหุยกวนอูได้เล่าถึงความตั้งใจอันแรงกล้าของเล่าปี่ในการกอบกู้แผ่นดินและความปรารถนาที่จะช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากความทุกข์ยาก เตียวหุยฟังแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเล่าปี่และกวนอูเขาจึงตัดสินใจตอบตกลงเข้าร่วมกองทัพของเล่าปี่ในที่สุดการพบกันครั้งแรกของเล่าปี่กวนอูและเตียวหุย ถือเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพอันยิ่งใหญ่และเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมตัวกันของสามพี่น้องร่วมสาบานผู้ซึ่งจะสร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์จีนต่อไป สะพานเตียงปัน หลังจากเล่าปี่พ่ายแพ้โฉอย่างยับเยิน เตียวหุยได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญยิ่ง นั่นคือการรั้งทัพโจโฉไว้ที่สะพานเตียงปัน เพื่อให้เล่าปี่และชาวเมืองสามารถพยพไปยังที่ปลอดภัยได้ เตียวหุยทราบดีถึงความสำคัญของภารกิจนี้ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเผชิญหน้ากับกองทัพอันเกรียงไกลของโจโฉด้วยตัวคนเดียว แม้ในใจจะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่ด้วยความกล้าหาญและจิตใจที่เด็ดเดี่ยว เตียวหุยก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องผู้คนของเขา เตียวหุยนำทหารเพียงหยิบมือไปประจำการที่สะพานเตียงปัน สะพานไม้เก่าแก่ทอดข้ามแม่น้ำสายใหญ่ เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถใช้ขัดขวางการรุกคืบหน้าของศัตรูได้ เตียวหุยสั่งให้ทหารตัดต้นไม้ใหญ่ขวางทาง และวางกำลังพลซุ่มโจมตีตามแนวป่าสองข้างทาง เมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อมสรรพ เตียวหุยก็ยืนตระหง่านอยู่บนสะพาน มองไปยังฝุ่นคลีที่ตลบโออยู่ลิบๆ นั่นคือสัญญาณว่ากองทัพของโจโฉกำลังใกล้เข้ามาทุกที ความโกรธที่สะสมมาตั้งแต่การพ่ายแพ้เริ่มปะทุขึ้นในใจของเตียวหุย เขาพยายามควบคุมอารมณ์ของตนเองให้สงบลง เตือนตัวเองว่าต้องมีสติและใช้ปัญญาในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ เขาหายใจเข้าลึกๆ พยายามดับไฟโทสะที่กำลังเผาผลาญจิตใจ เพื่อให้สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและนำภาคทัพเล็กๆ ของตนให้รอดพ้นจากอันตราย ไม่นานนักกองทัพของโจโฉก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า พวกเขามากันอย่างมืดฟ้ามัวดิน ธงรบสะบัดไส กองทัพทหารดาบโล่และทหารม้าดูน่าเกรงขามยิ่งนัก เตียวหุยยืนหยัดอยู่บนสะพานอย่างไม่หวาดหวั่น สายตาจ้องเขม็งไปยังทัพศัตรูที่กำลังเคลื่อนพลเข้ามาใกล้ เมื่อทัพหน้าของโจโฉเข้าสู่ระยะประชิด เตียวหุยก็คำรามเสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับฟ้าผ่า เสียงคำรามกึกก้องกัมปนาทนั้นทำให้ทหารโจโฉหลายคนถึงกับเสียขวัญ บ้างก็ทรุดตัวลงกับพื้น บ้างก็ยืนตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ม้าศึกหลายตัวพยศอย่างควบคุมไม่ได้ สถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในทันที โจโฉซึ่งบัญชาการอยู่แนวหลังถึงกับตกตะลึง เขาไม่เคยเห็นขุนศึกคนใดที่มีพลังเสียงน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อน โจโฉเริ่มสงสัยว่าเตียวหุยอาจมีกำลังพลส้มซ่อนอยู่จำนวนมาก เขาจึงสั่งให้ทัพหน้าหยุดการรุกคืบหน้า และส่งคนไปสืบข่าวเพื่อประเมินสถานการณ์ใหม่ เตียวหุยอาศัยจังหวะที่ทัพโจโฉงักงัน โห่ร้องข่มขวัญซ้ำ แล้วซ้ำเล่าเสียงคำรามของเขาดังก้องกังวานไปทั่วทั้งบริเวณ สร้างความหวาดกลัวให้กับทหารโจโฉมากยิ่งขึ้นในที่สุดโจโฉก็ตัดสินใจสั่งให้ถอยทัพ เพราะไม่แน่ใจว่าเตียวหุยมีแผนการอะไรซ่อนอยู่ พลาดท่าเสียเมือง เตียวหุยยืนตระหง่านอยู่บนกำแพงเมืองชีจิ๋ว แสงตะวันยามบ่ายสาดส่องต้องใบหน้าคมคายที่บัดนี้แดงก่ำจากการดื่มสุราอย่างหนักหน่วง ภายหลังจากที่เล่าปี่ผู้เป็นพี่ชายและเจ้าเมืองต้องยกทัพไปเผชิญหน้ากับโจโฉ เตียวหุยได้รับมอบหมายให้รักษาเมืองชีจิ๋วไว้ให้มั่นคงเขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องเมืองด้วยชีวิต แต่ความประมาทและอารมณ์ที่ร้อนแรงมักจะนำพาเขาไปสู่ความผิดพลาดเสมอภายในจวนเจ้าเมือง โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยไหสุราที่ถูกเปิดออกแล้ว เตียวหุยหัวเราะเสียงดังพลางยกจอกสุราขึ้นดื่มอย่างไม่หยุดหย่อน เหล่าทหารที่อยู่รายล้อมพยายามทัดทาน แต่ไม่มีใครกล้าขัดใจขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ได้ เตียวหุยรำพึงรำพันถึงความเก่งกาจของตนเอง และความไร้ค่าของลิปโป้แม่ทัพทยศที่เคยสังหารตั๋งโต๊ะ ลิปโป้มันก็แค่หมาเดียวดาย กล้าดียังไงถึงจะมาท้าทายข้าเตียวหุย เขาตะโกนเสียงดังก่อนจะหัวเราะออกมาอีกครั้ง การดื่มสุราทำให้สติสัมปชัญญะของเตียวหุยลดน้อยลงเรื่อยๆ เขาสั่งให้ทหารจัดงานเลี้ยงอย่างเอิกเกริกภายในเมือง โดยหารู้ไม่ว่าภัยกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ในขณะที่เตียวหุยกำลังสนุกสนานกับการดื่มสุราและงานเลี้ยงอย่างเต็มที่ ลิโป้ได้นำทัพเข้าประชิดเมืองชีจิ๋วอย่างเงียบเชียบ ลิโป้รู้ดีถึงนิสัยของเตียวหุย และใช้ประโยชน์จากความประมาทของเขาอย่างเต็มที่ ทหารของลิโป้ปีนข้ามกำแพงเมืองได้อย่างง่ายดาย พวกเขาแทบจะไม่ได้รับการต่อต้านใดๆเลย เมื่อทหารของเตียวหุยรู้ตัวก็สายเกินไป พวกเขาอยู่ในสภาพที่เมามายและไม่สามารถต่อต้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลิโป้ม้าเข้าสู่จวนเจ้าเมืองด้วยความรวดเร็ว เขาพบเตียวหุยที่กำลังนอนไม่ได้สติอยู่บนโต๊ะอาหาร ลิโป้ยิ้มเยาะก่อนจะสั่งให้ทหารจับตัวเตียวหุยไว้ เตียวหุยพยายามขัดขืน แต่ด้วยฤทธิ์สุราทำให้เขาอ่อนแรงและไม่สามารถต่อสู้ได้ ลิโป้ยึดเมืองชีจิ๋วได้อย่างง่ายดายราวกับปอกกล้วยเข้าปาก เมืองที่เล่าปี่ฝากฝังไว้ในมือของเตียวหุยบัดนี้ตกเป็นของลิโป้เสียแล้ว ข่าวการเสียเมืองชีจิ๋วแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึงให้กับเล่าปี่และขงเบ้งที่กำลังเผชิญหน้ากับโจโฉอยู่ เมื่อเล่าปี่ทราบข่าวการเสียเมืองชีจิ๋วเขาก็แทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาโกรธเตียวหุยมากที่ทำให้ความไว้วางใจของเขาต้องสูญเปล่า เล่าปี่ยกทัพกลับมายังชีจิ๋วทันที เมื่อเผชิญหน้ากับเตียวหุย เล่าปี่ระงับโทสะของตนเองอย่างยากเย็นเตียวหุย ข้าฝากฝังเมืองนี้ไว้ในมือเจ้า เจ้ากลับทำลายความไว้วางใจของข้าเสียสิ้นเล่าปี่ตวาดเสียงดัง เตียวหุยคุกเข่าลงต่อหน้าเล่าปี่ด้วยความรู้สึกผิดอย่างสุดซึ้งข้าผิดไปแล้วพี่ใหญ่ ข้าดื่มสุราจนประมาททำให้ลิโป้ยึดเมืองไปได้ข้าสมควรตายเตียวหุยกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเล่าปี่ถอนหายใจอย่างหนักหน่วงเขารู้ดีว่าเตียวหุยเป็นคนตรงไปตรงมาและมักจะทำผิดพลาดด้วยความประมาทเสมอแต่การเสียเมืองชีจิวครั้งนี้เป็นความผิดที่ร้ายแรงเกินกว่าจะให้อภัยได้ง่ายๆ คงเบ้งเข้ามาพูดปลอบใจเล่าปี่ท่านพี่อย่าได้ทรงพระพิโรธไปเลยเตียวหุยรู้สำนึกผิดแล้วการลงโทษเขาในตอนนี้จะไม่ประโยชน์อันใดเราควรจะมุ่งเน้นที่การชิงเมืองชีจิวกลับคืนมาให้ได้เสียก่อนเล่าปี่พยักหน้าเห็นด้วยกับคำแนะนำของคงเบ้ง เขาตัดสินใจที่จะให้อภัยเตียวหุยในครั้งนี้แต่ก็เตือนสติเตียวหุยว่าอย่าได้ประมาทอีกเป็นอันขาด โอสถดับโทสะ เตียวหุยกำหมัดแน่นดวงตาแดงก่ำความโกรธแล่นพล่านไปทั่วร่างราวกับไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งเตียวหุยเพิ่งได้รับข่าวการทรยศของลิโป้ที่แปรพักตร์ไปเข้ากับโจโฉอีกครั้งความภักดีที่เตียวหุยมีต่อเล่าปี่และพี่น้องร่วมสาบานทำให้ความโกรธทวีความรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณลิโป้ไอ้คนทรยศเตียวหุยคำรามเสียงดังลั่นกลิ่นไอสังหารแผ่ซ่านออกมาจนทหารที่อยู่ใกล้เคียงต่างพากันถอยหนีเล่าปี่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเตียวหุยสงบสติอารมณ์เสียก่อนเล่าปี่กล่าวเสียงหนักแน่น เตียวหุยหันขวับมามองเล่าปี่ด้วยสายตาที่ยังคงเต็มไปความโกรธท่านพี่มันทยศเราอีกแล้ว เราจะปล่อยมันไปไม่ได้เล่าปี่ถอนหายใจข้ารู้ว่าท่านโกรธแต่ความโกรธไม่ใช่หนทางแก้ไขปัญหาเตียวหุยความโกรธเป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญทั้งตัวเองและผู้อื่นหากท่านปล่อยให้ความโกรธครอบงำท่านก็จะกลายเป็นคนเดียวกับลิโป้ คนที่ทำทุกอย่างเพื่อสนองความต้องการของตนเองโดยไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะตามมา เล่าปี่กล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่ก็เต็มไปด้วยความห่วงใยเตียวหุยยืนนิ่งฟังคำพูดของเล่าปี่ความโกรธในใจเริ่มลดลงเล็กน้อยแต่ก็ยังคงมีอยู่มากแต่เตียวหุยพยายามจะโต้แย้งแต่เล่าปี่ก็ยกมือขึ้นห้ามไม่มีแต่เตียวหุยท่านต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตนเอง หากท่านไม่สามารถควบคุมตนเองได้ท่านก็ไม่สามารถนำทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพและจะกลายเป็นภาระของพี่น้อง คำพูดของเล่าปี่ราวกับน้ำเย็นที่สาดดับไฟในใจของเตียวหุยเตียวหุยค่อยคลายกำปั้นลง และหายใจเข้าลึกๆข้าเข้าใจแล้วท่านพี่เตียวหุยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงเล่าปี่ยิ้มเล็กน้อยดีมากเตียวหุยท่านจงจำไว้ว่าความโกรธเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของตัวท่านเอง หากท่านสามารถควบความคุมโกรธได้ท่านก็จะสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้เล่าปี่ตบเตียวหุยเบาๆต่อไปนี้ ข้าจะให้ท่านฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ ท่านต้องเรียนรู้ที่จะคิดไตร่ตรองก่อนที่จะทำอะไรลงไป อย่าปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เตียวหุยพยักหน้าอย่างตั้งใจ ข้าจะพยายามท่านพี่ เล่าปี่มอบหมายให้เตียวหุยไปฝึกสมาธิ และฝึกการหายใจกับนักพรตผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ในป่าลึก เตียวหุยเดินทางไปพบนักพรตด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในช่วงแรก เตียวหุยรู้สึกกระวนกระวายใจเป็นอย่างมาก เขาไม่เคยชินกับการนั่งสมาธิและควบคุมลมหายใจ แต่ด้วยความอดทนและความพยายามเตียวหุยค่อยๆ เรียนรู้ที่จะสงบจิตใจลงได้ นักพรตผู้เฒ่าสอนให้เตียวหุยรู้จักมองความโกรธเป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นและดับไป อย่าปล่อยให้อารมณ์นั้นควบคุมตัวเรา เตียวหุยใช้เวลาหลายเดือนในการฝึกฝนอย่างหนักในที่สุด เขาก็เริ่มที่จะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีขึ้น เขาสามารถคิดไตร่ตรองก่อนที่จะทำอะไรลงไป และไม่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลอีกต่อไปวันหนึ่ง เล่าปี่เดินทางมาเยี่ยมเตียวหุยที่ป่าลึก เป็นอย่างไรบ้าง เตียวหุยการฝึกฝนของท่าน เล่าปี่ถามด้วยความเป็นห่วง เตียวหุยยิ้มยิ้มให้เล่าปี่ข้าดีขึ้นมากท่านพี่ ข้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีขึ้นแล้ว เล่าปี่พยักหน้าด้วยความพอใจข้าดีใจที่ท่านทำได้เตียวหุย ท่านจงจำไว้ว่าการควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนอยู่เสมอ อย่าประมาทเตียวหุยคุกเข่าลงต่อหน้าเล่าปี่ ข้าจะไม่มีวันลืมคำสอนของท่าน ท่านพี่ข้าจะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อท่านและเพื่อพี่น้องของเรา เล่าปี่ประคองเตียวหุยขึ้น ข้ารู้ว่าท่านทำได้เตียวหุย ท่านเป็นนักรบที่กล้าหาญและภักดี จงใช้ความกล้าหาญและความภักดีของท่านไปในทางที่ถูกต้อง เตียวหุยกลับมาเข้าร่วมกับเล่าปี่และพี่น้องร่วมสาบานอีกครั้ง เขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งและมีสติปัญญา เขาใช้ความกล้าหาญและความภักดีของเขาเพื่อปกป้องประชาชนและสร้างความสงบสุขให้กับแผ่นดิน และเขาไม่เคยลืมคำสอนของเล่าปี่ที่ช่วยให้เขากลายเป็นคนที่ดียิ่งขึ้น เตียวหุยผู้เปลี่ยนไป เตียวหุยในอดีตขึ้นชื่อลือชาในความบ้าบิ่น มุทะลุดุดัน และขาดสติยั้งคิด เขาพร้อมจะเข้าปะกับศัตรูด้วยพละกำลังมหาศาล โดยไม่สนกลยุทธ์ใดๆ จนได้รับฉายาว่าเตียวหุยผู้ห้าวหาญ แต่ในยุทธการล่าสุดเตียวหุยได้เผชิญหน้ากับโจโฉ ซึ่งเป็นศัตรูที่ร้ายกาจยิ่งนัก โจโฉวางแผนซ้อนแผน ใช้เล่ห์กลต่างนานา ทำให้เตียวหุยและทหารของเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เตียวหุยพบว่าเพียงพละกำลังอย่างเดียวไม่สามารถเอาชนะโจโฉได้ เขาเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของสติปัญญาและกลยุทธ์คืนหนึ่ง เตียวหุยนั่งครุ่นคิดอยู่หน้ากองไฟ เขานึกถึงคำสอนของเล่าปี่ที่มักจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการใช้สติปัญญาควบคู่ไปกับกำลัง กำลังกายนั้นสำคัญ แต่กำลังใจและกำปัญญาสำคัญยิ่งกว่าเล่าปี่เคยกล่าวไว้ เตียวหุยเริ่มพิจารณาแผนการรบที่ผ่านมาของตนเอง เขาเห็นข้อผิดพลาดมากมายที่เกิดจากการขาดความรอบคอบและใจร้อนเขานึกถึงกลอุบายต่างๆที่โจโฉใช้เพื่อหลอกล่อและทำให้เขาพลาดพลั้ง เตียวหุยเริ่มเข้าใจว่าการเอาชนะศัตรูนั้นไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่เป็นการใช้สมองคิดวิเคราะห์หาจุดอ่อนของศัตรูและวางแผนรับมืออย่างรอบคอบ เตียวหุยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง เขาเริ่มศึกษาตำราพิชัยสงครามอย่างจริงจังสอบถามความคิดเห็นจากขงเบ้ง และพยายามฝึกฝนการควบคุมอารมณ์โกรธ เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะฟังความคิดเห็นของผู้อื่น วิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียด และวางแผนก่อนลงมือทำ แม้ว่าในใจของเตียวหุยยังคงมีความมุทะลุอยู่บ้าง แต่เขาก็พยายามควบคุมมัน และใช้มันเป็นประโยชน์ในสถานการณ์ที่เหมาะสม ในยุทธการครั้งต่อมาเตียวหุยได้รับมอบหมายให้นำทัพไปป้องกันเมืองสำคัญแห่งหนึ่งลิปโป้ แม่ทัพผู้เกรียงไกรของฝ่ายศัตรูนำทัพเข้าโจมตีอย่างหนัก เตียวหุยเผชิญหน้ากับลิปโป้ในการดวลตัวต่อตัว แต่ครั้งนี้เตียวหุยไม่ได้บุ่มบ่ามเข้าโจมตีด้วยพละกำลังเพียงอย่างเดียว เขาสังเกตลักษณะการโจมตีของลิปโป้วิเคราะห์จุดอ่อน และวางแผนรับมืออย่างรอบคอบ เตียวหุยใช้กลอุบายหลอกล่อให้ลิโป้เสียจังหวะ จากนั้นจึงใช้ทวนแทงเข้าใส่จุดอ่อนของลิโป้อย่างแม่นยำ ลิโป้พ่ายแพ้และล่าถอยไปชัยชนะครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน เล่าปี่แสดงความยินดีกับเตียวหุยอย่างมาก ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะสามารถใช้สติปัญญาเอาชนะลิโป้ได้ เล่าปี่กล่าว เจ้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเจ้าไม่ได้มีแค่พละกำลัง แต่ยังมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด เตียวหุยยิ้มด้วยความภาคภูมิใจขอบคุณท่านพี่ที่ให้โอกาสข้าได้พิสูจน์ตนเอง เตียวหุยตอบ ข้าได้เรียนรู้ว่าการใช้สติปัญญานั้นสำคัญไม่แพ้การใช้กำลังนับแต่นั้นมา เตียวหุยก็กลายเป็นแม่ทัพที่น่าเกรงขามยิ่งขึ้น เขาไม่เพียงแต่มีพละกำลังมหาศาล แต่ยังมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด เขาเป็นที่รักของทหารและเป็นที่เคารพของศัตรู เตียวหุยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดก็สามารถพัฒนาตนเองได้ และการใช้สติปัญญาควบคู่ไปกับพละกำลังนั้นเป็นหนทางสู่ชัยชนะที่ยั่งยืน จุดนักรบ เตียวหุยนักรบผู้กล้าแห่งจ๊กก๊ก ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือในด้านความแข็งแกร่งและใจนักรบ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เตียวหุยก็เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของอารมณ์ที่ร้อนแรงและวู่วาม แม้จะได้รับคำแนะนำจากเล่าปี่และขงเบ้งให้ควบคุมอารมณ์ แต่เตียวหุยก็ยังคงพลาดพลั้งอยู่บ่อยครั้ง จนก่อให้เกิดปัญหามากมายตามมาครั้งหนึ่ง เตียวหุยได้รับมอบหมายให้ดูแลเมืองเกียมก๊ก หลังจากที่เล่าปี่ได้ชัยชนะเหนือโจโฉ เตียวหุยตั้งใจที่จะทำให้เมืองเกียมก๊กเป็นเมืองที่แข็งแกร่งและมั่งคั่ง แต่ด้วยนิสัยใจร้อน เตียวหุยจึงมักลงโทษทหารอย่างรุนแรงด้วยการเฆี่ยนตี หากทหารคนใดทำผิดพลาดหรือไม่เป็นที่พอใจของตน การลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีจึงเกิดขึ้นเป็นประจำ ทำให้ทหารจำนวนมากไม่พอใจและหวาดกลัวเตียวหุยเป็นอย่างมาก คืนหนึ่งเตียวหุยสั่งให้ทหารสองนาย คือฟ่านเจียงและเตียวตัดเตรียมชุดเกราะและอาวุธให้พร้อมภายใน3 วัน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรบครั้งใหม่ แต่ฟานเจียงและเตียวตัดรู้ดีว่าการเตรียมชุดเกราะและอาวุธให้พร้อมภายในเวลาที่กำหนดนั้นเป็นไปไม่ได้ ด้วยความกลัวว่าจะถูกเตียวหุยลงโทษอย่างรุนแรง ทั้งสองจึงตัดสินใจแหวนลอบสังหารเตียวหุยในคืนนั้นเอง ขณะที่เตียวหุยกำลังนอนหลับอย่างสบาย ฟ่านเจียงและเตียวตัดก็ย่องมาในห้องนอนของเตียวหุยอย่างเงียบเชียบ ทั้งสองเงื้อดาบขึ้นสุดแขนแล้วฟันลงไปที่คอของเตียวหุยอย่างแรง เตียวหุยสิ้นใจตายในทันทีด้วยคมดาบของทหารที่ตนเองเคยลงโทษอย่างโหดร้าย ข่าวการเสียชีวิตของเตียวหุยแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เล่าปี่เมื่อทราบข่าวก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของน้องร่วมสาบาน เล่าปี่รู้ดีว่าเตียวหุยเป็นคนที่มีความสามารถและจงรักภักดี แต่ด้วยนิสัยที่ขาดการควบคุมอารมณ์ ทำให้เตียวหุยต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า เล่าปี่จัดพิธีให้เตียวหุยอย่างสมเกียรติ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงคุณงามความดีของเตียวหุย แม้ว่าเตียวหุยจะจากไปแล้ว แต่ชื่อเสียงและความกล้าหาญของเตียวหุยก็จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไป การตายของเตียวหุยถือเป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้นำ เพราะการขาดสติและใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอาจนำมาซึ่งความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ได้ แม้ว่าเตียวหุยจะพยายามปรับปรุงตนเองแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่อาจหลีกหนีจากผลกรรมที่เกิดจากอารมณ์ที่ร้อนแรงของตนเองได้ เรื่องราวของเตียวหุยจึงเป็นอุทาหรณ์ที่เตือนใจให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการควบคุมอารมณ์ และการใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต